เอ้ยนู่น ยิงเรียกอยู่ทางขวา ขวามีตัว โอ้นั่นนะวิ่งแล้ว ล้มแล้ว
ตาปวนเฮ้ยตาปวนเอ็กเอ็กเอ็ก อยู่เนินมีนะพี่
<laughs>
เฮ้ยเจอกูรัก
ข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน
โคตรเจ็บ อยู่นี่ก็มีนะเนินตรงไอ้ดิ
มันล้มมันล้มมันล้ม แปลงเป็นนี่อยู่แปลงเป็นหญ้าอยู่อ่ะ มันยังมีมันต้องมีตัวรอด
นี่บอกว่า
ไม่ตายเหี้ย
มรณภาพ
นี่ไง
เฮ้ย
นี่นี่
น่ะแอน
เนี่ยมันยิงแอนอีกแล้วเนี่ย
เพื่อนมาเต็มเลย
อยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านมีตัวอยู่บนบ้านเสียงอ่ะ
ดาวดาวตัวพีชดาว
มาดิสัตว์
ปางหินทางไอ้วอเขียว
นี่แต่คุณคนถือM4อะคือแลนไป ให้มันแลน
ไอ้ว่าอย่างวะเอาไปแล้ว
แอนก็ว่าอยู่
ตายตายตายล้มล้มล้มเนี่ยมันมีตัวอยู่
มีตัว
มีอีกตัวน่ะจุดแดงมันขึ้นน่ะแถวแถวบ้านเนี่ย
แอนมีตัว อยู่ในบ้านน่ะ ชั้นบนแน่เลยอ่ะ
บ้านสองหลังนี่บอก
แอนว่าแล้วมันมีตัวยิง
เฮ้ย
ยิงแอน
ดอนโดนวิวุฒเห็นว่าน่ะมาร์กน่ะ
ตายไปอีก กระจุยหมดแล้วศพอ่ะ
ซ้ำศพเขาเหรอ
เฮ้ย พี่ออสยิงไม่ปากเลยอะ
ไอวอสามลูกมาเก็บเลย เก็บไม่ได้แล้วเต็ม
ยังมีการลูก
โคตรเจ็บพี่อีกทีเดียว ดาวดาวหลังต้นไม้ก็เจ็บ โอ้โห ลูกศิษย์จากอาจารย์นี่โคตรเก่งเลย ใช่ไหมพี่
<laughs> เออ
กระโดดออกมาทำไม
เออ
อยู่ดีๆก็ไม่ชอบนี่มีตัวอยู่บนบ้านอีก
สายสัมศพ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
ตาย
โอ้ ตึงเกิน
แคมป์เหรอเราอะ ชอบแคมป์ไอ้พวกเนี้ย
พี่น้องวงมาเต็มที่เลยดาวหนึ่ง
airdrop
นอกวงมาเต็มที่ไอ้ตรงนั้นน่ะมันชุบกัน ไอ้วอแดงชุบกัน
ตายไอ้วอแดงอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บอีกละตัวนึงเจ็บ
ไอ้วอฟ้า ไอ้วอแดงดาว
ดาวอีกพี่ดาวอีก เหลือไอ้วอแดงตัวนึงหลังต้นไม้หลังต้นไม้
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
โคตรเจ็บ
ต้นไม้ไหนวะ
หมดหมดหมดพี่หมดหมดแล้วหมดแล้ว
มันมีตัวเก็บ airdrop อยู่ข้างล่างไงพี่
ปล่อยมันกัน
เก็บกระสุนก่อนกระสุนหมดแล้ว
เก็บกระสุนกันกระสุนหมด นี่ยังพกระเบิดมาทำอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่บ้าน อยู่บ้านข้างหน้านี้เลยบ้านข้างหน้าลุงออสเลย
ตายตายคู่ลูคี้
โอ้โหเยอะจัดเลย สามตัวสี่ตัว
ถูกกันมัด
ยิงเลยพี่ใครถึงตรงนี้ยิงได้เลยสี่ตัวเลย
ไปขอบยังไปเหลือแต่อยู่ในหันละสี่โตเลยดึกลงไประเบิดอะดึกลง ดึกลงไปในปากกันเด้อ
ไหน
เอาเนี่ยมองว่า ได้ดึกเขา
พี่วอส
ตายเบิร์ดตายเบิร์ดตายเบิร์ด จำได้ไหมพี่วุฒิจำได้ครับสวัสดีครับ
พี่วุฒิปาระเบิดไปไม่ตายกองกันเลย